ไปเป็นบอดี้การ์ดให้ยิ่งลักษณ์ต่อมาไปเป็นบอดี้การ์ดให้เศรษฐา ต่อมาก็ไปเป็นบอดี้การ์ดให้อุ๊งอิ๊งนะฮะตอนนี้ พอจะกลับไปที่เดิมอยู่ลำบากกันดินะฮะก็มาจากการเมืองก็ต้องไปกับการเมืองนี่ไงฮะฝ่ายการเมืองก็เลยเตะ ไปเป็นผู้อำนวยการขับเคลื่อนปฏิรูป ประเทศแล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติเพื่อความปรองดองนั่นไง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องราวนะครับของผู้กำกับหนุ่ยนะซึ่งก็เป็นคนของทักษิณชินวัตรแล้วก็ตระกูลชินวัตรนะซึ่งปรากฏว่าได้รับตำแหน่งเพิ่มเติม
ครม.มีมติแต่งตั้ง พอตำบลอำเภอวัฒนยูวิทยาพโลไทยหรือผู้กำกับหนุ่ยนายตำรวจอารักขาอดีตนายกตระกูลชินวัตรเป็นรองอำเภอสำนักงานปยวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำเนียบรัฐบาลนัสไอรินพันฤทธิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีครมมีมติรับทราบคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีให้พอตำบลอำเภอวัฒนยูวิทยาพโลไทยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองปยบสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งนี้พอตำบลอำเภอวัฒนยูหรือที่เรียกกันติดปากว่าสารวัตรหนุ่ยเคยเป็นนายตำรวจติดอาร์มอารักขาดูแลความปลอดภัยของอดีตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยถึงสี่คนคือนายทักษิณชินวัตรนส ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายเศรษฐาทวีสินและนสแพทองธารชินวัตรซึ่งได้โอนย้ายจากข้าราชการตำรวจมาเป็นข้าราชการพลเรือนสังกัดปยปสมัยนแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี
เรื่องของผู้กำกับหนุ่ย นะครับซึ่งได้มีตำแหน่งขึ้นเป็น ถึงรองผู้อำนวยการขับเคลื่อนการปฏิรูป ยุทธศาสตร์ชาติ นะครับซึ่งตั้งโดยสมัยของ เศรษฐา นะครับทวีสินและต่อมาอุ๊งอิ๊งก็ดำเนินการต่อ นะครับซึ่งมีการเตรียมการในเรื่องของการวางแผนยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็เรื่องของความปรองดอง นะครับมีคนถามผมเยอะมากตกลงเนี่ย มันเป็นยังไงทำไมรัฐบาลของอนุทินชาญวีรกูลซึ่งอยู่ตรงข้าม นะครับ กับทาง ตระกูลชินวัตรเนี่ยทำไมจู่ๆไปตั้ง คนใกล้ชิดตระกูลชินวัตรอย่างผู้กำกับหนุ่ยเนี่ย ขึ้นเป็นถึงรองผู้อำนวยการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติเลยทีเดียว ผมเรียนหุ้นส่วนนะ จำได้ไหมฮะ สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี ได้ตั้งกรรมการชุดหนึ่งที่ชื่อว่ากรรมการยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นะครับ ซึ่งต่อมาก็มีการปรับกำลัง เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศนะยุทธศาสตร์ชาติเพื่อความปรองดองขึ้นมา <laughs> ก็เป็นลักษณะเดียวกัน นะครับ ซึ่งผมเคยเรียนตลอดนะ ไอ้สิ่งที่เขาทำไอ้สิ่งที่เขาพูดไอ้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำยุทธศาสตร์ชาติแค่ ยี่สิบ ปี เขาทำอย่างต่ำ ห้าสิบ ปี ผู้ที่เขียนยุทธศาสตร์ชาติต้องมี vision ห้าสิบ ปีข้างหน้า ไม่ใช่ step by step นะครับ หรือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่เขาเตรียมการไว้ล่วงหน้า มอง เป็นผู้นำเชิงปฏิรูป ที่มีความสามารถในการมองเห็นอนาคต และสามารถนำพาองค์การเข้าสู่อนาคตได้ นะครับ พอไม่มีความรู้เรื่องยุทธศาสตร์ชาติ ไอ้กรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่ตั้งตั้งตั้งมาเนี่ยเนี่ยที่ผู้กำกับหนุ่ยเป็นเนี่ย จึงมาแล้วก็หายแล้วก็ตายจากไป นะฮะ จากวันนั้นจนถึงปัจจุบัน นะครับจริงๆกรรมการยุทธศาสตร์ชาติจะต้องอยู่เหนือรัฐบาลเพราะมันเป็นยุทธศาสตร์ รัฐบาลเป็นเพียงยุทธการ ข้าราชการเป็นเพียงยุทธวิธีต้องเข้าใจหลักนี้ก่อน แต่ปรากฏว่า คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยไปขึ้นตรงกับสภาพัฒน์ เออมันก็แปลกดีนะ <laughs> คือฝ่ายวางแผน นะฮะของรัฐบาล มันก็เลยทำให้สถานการณ์ของประเทศวนกลับมาที่เดิม ทุจริตเหมือนเดิม โกงเหมือนเดิมนะฮะ และสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเดี๋ยวก็กำลังจะเข้าสู่รัฐประหารด้วยการเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้ นะโฆษกรัฐบาล ได้มีการออกมาแถลง ว่า ผู้กำกับหนุ่ยเนี่ย นะฮือฮามากเลยจะได้ขึ้นเป็นถึงรองผู้อำนวยการหมายความว่าอย่างไร นะครับหมายความว่าอย่างไรก็คือเอาไปแขวนเอาออกจากตำรวจไปแขวน นะครับตำแหน่งผู้อำนวยการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย ทำไมต้องไปแขวนไปองค์กรเนี่ยมันไม่สามารถจะช่วยอะไรได้หรอก อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นเนี่ยมันจะปฏิรูปประเทศได้ไหมมันก็ไม่ได้ นะครับ มันจะกำหนดยุทธศาสตร์ชาติได้ไหมมันก็ไม่ได้มันสร้างความปรองดองได้ไหมมันก็ไม่ได้ เพราะ การวางหลักตั้งแต่ต้นมันผิดตั้งแต่ต้น งานยุทธศาสตร์มันต้องอยู่เหนือรัฐบาล รองจากพระมหากษัตริย์ ที่จะเป็นผู้กำหนดสถานการณ์ นะครับที่ผ่านมาในยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์ จะมีฝ่ายที่เรียกว่าฝ่ายยุทธศาสตร์ชาติเป็นผู้กำหนดวางแผนทิศทางของประเทศเดินไป นะครับ แต่ปรากฏว่าตอนนี้เขาไปเอากรรมการยุทธศาสตร์ไปอยู่ภายใต้รัฐบาล เออมันก็เป็นสิ่งที่ แปลกดีนะครับรู้ไม่จริง นะครับนั่นหมายความว่าผู้กำกับหนุ่ยนี่ไปอย่างนี้หมายความว่านายทำไมตั้งให้เป็นแบบนี้โดนย้ายออกจากตำรวจ ไปดูหน่อยเนี่ย แล้วประเด็นคือ จากเดิมเป็นผู้กำกับ สมมติอยู่หนึ่งโรงพักก็มีลูกน้องสักร้อยสองร้อยคน แต่คราวเนี้ยไปอยู่เนี่ยน่าจะมีเก้าอี้อยู่ตัวเดียว <laughs> นะครับแล้วมีทีมทำงานอยู่ตัวเดียวคนเดียว เต็มที่ก็มีลูกน้องมาช่วยราชการแค่นั้นเอง นะครับ นี่คือสิ่งที่เขาเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับแต่ผู้กำกับหนุ่ยเนี่ยนะฮะพอยิ่งลักษณ์เริ่มตั้งแต่ทักษิณปีสี่เก้า นะตั้งแต่เป็น ผู้หมวดแล้ว นะต่อมา ก็เป็นยิ่งลักษณ์นะฮะ ไปเป็นบอดี้การ์ดให้ยิ่งลักษณ์ต่อมาไปเป็นบอดี้การ์ดให้เศรษฐา ต่อมาก็ไปเป็นบอดี้การ์ดให้อุ๊งอิ๊งนะฮะตอนนี้ พอจะกลับไปที่เดิมอยู่ลำบากกันดินะฮะก็มาจากการเมืองก็ต้องไปกับการเมืองนี่ไงฮะฝ่ายการเมืองก็เลยเตะ ไปเป็นผู้อำนวยการขับเคลื่อนปฏิรูป ประเทศแล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติเพื่อความปรองดองนั่นไง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ